สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของการอ่านไพ่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณได้มีกำลังกายกำลังใจ พร้อมเดินบนเส้นทางชีวิตอย่างมีความสุข ให้คุณพบกับความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์ ให้กับช่องของ Aunty นะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ Aunty จะมาในหัวข้อที่ว่า พรอันประเสริฐนี้เป็นของคุณ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าพรใดที่จะเป็นของคุณ วันนี้ Aunty อยากส่งพรดีๆให้กับพวกคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้เจอกันนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน เพราะว่าเรามีพลังงานตรงกันเราจึงเจอกันนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยพลังงานรวมอาจจะตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ให้ให้ฟังแบบเพลินๆไป บางทีอาจจะมีพลังงานบวกที่จะทำให้คุณสร้างแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาก็ได้นะคะ ฟังไปเพลินๆกันนะ ก่อนอื่น เราก็จะมาดูกันก่อนว่าพวกคุณน่ะไปเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ นิสัยใจคอเป็นอย่างไรกัน ไปเจออะไรกันมา พบเจออะไรกันมาบ้าง มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เปียกฝนอย่าให้เปียกฝนกันเนาะ ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ทำงานกันแล้วก็แข็งแรงกันทุกคนนะคะ มาค่ะ พลังงานของคุณ ว้าว The Devil ไม่ต้องตกใจค่ะ The Devil มันคือความ ความหลงไหลบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะติดซีรีส์ บางคนติดเกม บางคนอาจจะติดทำงานอดิเรกอะไรที่แบบว่าฉันชอบมาก อันนี้คือความหลงไหลนะคะ ไม่ต้องตกใจ มันคือความหลงไหลของพวกคุณค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการหลงไหลบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบทำงานอดิเรกใดๆ ซีรีส์เกม หรือว่าทำออกกำลังกายฟิตเนส เพื่อที่จะลดหุ่นกันก็ได้เนาะ อ้าว ใบที่สอง สองถ้วย เนี่ย บางคนอาจกำลังลดหุ่นค่ะ เพราะว่ากำลังตามจีบใครบางคนอยู่ หรือบางคนอาจกำลังจะ อ่า ฉันต้องลดอาหาร ตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่ามีใครก็ไม่รู้ ตาม ตามจีบฉันอยู่ อืม นิดนึง นิดนึง รักษาหุ่นกันหน่อยเนาะ ช่วงนี้ ครับ โอ้ พลังงานดีมากๆเลยค่ะวันนี้ เด็กเหรียญ พลังงานของเด็กที่มีความมุ่งมั่นค่ะ อยากจะทำงานสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ดีเยี่ยมเลย บางคนก็พลังงานบางคนก็อาจจะเจอใครบางคนที่ชอบ อืม แล้วก็เริ่มที่จะ อ่า ไม่ได้ละ ช่วงนี้ฉันต้องลดหุ่นนิดนึง ฉันก็เลยแบบว่าติดการออกกำลังกาย หรือบางคนอาจจะมีความสุขสนุกสนานอยู่มีความสุขมาก ทำงานเสร็จก็มีความสุขกับการที่ หางานอดิเรกที่ชอบ ติดซีรีส์ก็ได้ ติดเกมก็ได้ หรือว่าติด ติดงานอดิเรกบางอย่างที่จะต้องทำ แล้ว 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 อ้าว ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับ เก้าดาบ เก้าดาบ ไม่มีอะไรค่ะ แค่มีบางคนน่ะ เอ่อ นอนไม่หลับ คิดมาก นอนไม่หลับคิดมากแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย พลังงานดีค่ะ พลังงานของคนที่มุ่งมั่นทำงาน เพื่อจะสร้างฐานะให้กับตนเอง สนุกสนานกับการทำงาน พลังงานใครบางคนที่จะมี เอ่อ สิ่งดีๆ บางคนอาจถ้าไม่พบความรักก็อาจจะมีสิ่งดีๆ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ ยื่นเข้ามาในชีวิตคุณ ให้โอกาสคุณ อาจจะเป็นโอกาสงานใหม่ๆก็ได้ คุณอาจจะได้โอกาสงานใหม่ๆนะ ช่วงนี้พลังงานของคุณที่ ที่ ที่กำลังผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ความหลงไหลบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ ไม่ได้มากมายค่ะ แต่ก็อย่าเกินไปเนาะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะมีปาร์ตี้ ปาร์ตี้อะไรก็ ก็พอสมควรเนาะ เพราะว่าเราต้องมีงาน มี มี มีภารกิจที่จะต้องทำ พอให้คลายเครียดเล็กๆน้อยๆได้นะ โอเค พลังงานของพวกคุณเป็นแบบนี้กันนะ แล้วเรามาดูกันสิคะว่า พรอันประเสริฐเนี้ยที่เป็นของคุณเนี่ย คืออะไร พรอันประเสริฐที่เป็นของคุณคืออะไร เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ดูกันนะคะ พรอันประเสริฐของคุณที่เป็นที่จะได้รับในวันนี้คืออะไรมาค่ะ เรามาดูกันว่าพรอะไรที่คุณจะได้รับ อืม พลังงานก็ดีดี พลังงานของคนที่มุ่งมั่นทำงาน พลังงานของคนที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ บางคนก็อาจจะได้เจอ เจอคนถูกใจเข้ามาในชีวิต พลังงานของคนที่ อ่า ติดเกมติดซีรีส์หรือเปล่ากัน น่าจะใช่ ซีรีส์เนี่ย Aunty เองก็ดูเหมือนกันติดเหมือนกัน <laughs> Aunty ก็ติดเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แต่พวกคุณติดนะ Aunty ก็ติดซีรีส์ค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าพรอันประเสริฐที่คุณจะได้รับคือ ใบแรก The Hermit The Hermit เดี๋ยวเปิดให้หมดนะนะ The Hermit ก็พรของผู้หยั่งรู้ อัศวินเหรียญ และใบที่สาม หกดาบ หกดาบ ขอขยายหกดาบหน่อยนะคะ หกดาบคืออะไร ว้าว The Tower อืม ว้าว สุดยอดเลย สามไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ นี่คือไพ่ใต้สำรับนะคะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเค โอเคค่ะ พรอันประเสริฐ <coughs> ขอโทษนะ ที่คุณจะได้รับคือ คุณจะได้หลุดพ้นกับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ ที่คุณรู้สึกว่ามันแย่กับชีวิตของคุณ คุณจะได้มีเวลาทบทวน สิ่งนั้นแล้ว เพื่อ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่สถานที่ใหม่ก็ได้ หรือไปสู่งานใหม่ก็ได้ การเดินจากค่ะ การเดินจากแบบ ปุบปับ แบบคุณไม่ได้ตั้งตัว ช่วง ช่วงนี้คุณจะไม่ได้ตั้งตัวเลยว่า คุณจะได้เดินออกมา แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะการเดินออกมาของคุณ ด้วยไพ่ใต้สำรับเป็นสามไม้เท้า นั่นคือการเดินออกมาเพื่อไปสร้างความก้าวหน้าในชีวิตให้กับคุณ พรที่คุณจะได้รับคือการเดินจากออกจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่แย่ๆในชีวิตของคุณ ไปสู่สิ่งที่ดี ที่จะสร้างความก้าวหน้า ที่จะทำให้คุณมีความมั่นคง ในชีวิตของคุณ พรดีมากๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกตกใจว่าทำไมมันถึงได้เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอย่างนี้ พรนี้ จะมาแบบปุบปับฉับพลันคุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะสร้าง ความก้าวหน้า สร้างความโชคดี สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ รับพรนี้ไปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ